สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้ก็เกรงใจเกรงใจ นี่ เห็นบ่เนี่ย พูดนะ ต้นไม้ พี่รงเด้อเนี่ย เอามาให้อีกแล้ว เป็นต้นเพิ่นว่าเป็นต้นผักผักกุ้มพะนาวา ผักผักกุ้มหรือผักก้ามนี่แหละนี่เบิ่งต้นใหญ่บ่ใหญ่พุ่นนะ เพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วบาดเนี่ยมันสิตายเพิ่นเสียดายเพิ่นก็เลยอั่นเอามาให้ เอามาฝากให้ นี่ เมื่อยบ่ไปร่องมาเนี่ย
โอ้ยครับแต่เช้าเลยจนค่ำมาเลยมื้อนี้
<laughs> นั่นแหละโอ้ยขอบคุณพี่รงมากเอาต้นไม้มาให้ต้นไม้มันสิตายก็เลยเสียดาย
ครับ น้ำเข้าบ้านแล้วย่านไม่ตาย
เขาเขา อืมเขาไปหลายปะ
เพียงหัวเขาเหรอครับ
ปาดตัว
เริ่มเข้าเรื่อยๆแล้ว
ตาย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 
คันเอาไว้โดนก็ตายเลยเหรอเพราะว่ามันล้อมได้เป็นเดือนเหรอมันบ่ได้ขึ้นไว้
อืม ก็เลยเอามาให้นี่พี่รงเพื่อนก็เข็นใส่รถอยู่เบิ้งพี่น้องเบิ้งเอาใส่รถอยู่เข็นมาให้เห็นบ่พุ่นน่ะ ใส่รถอยู่มาเพิ่นมา
แต่แล้วรถเทียนได้ใจรุ่นนั้น
เออใส่รถเข็นมาให้พร้อม พุ่นน่ะ
ต่างให้ไปซื้อนี่ละ
แม่น เอาไว้ก็ตายซื่อๆอืมข้าสั่นก็เอ้า
เอาไว้ก็ตายทิ้งซื้อ
มาหลายรอบแล้วก็เอาเจ้าหน่อยเนาะ
ครับ
ค่าขนมนมเนยค่านั่นค่านี่ค่าน้ำมันรถ ค่าของอัน วัยรุ่นเล่านี่เห็นบ่พุ่นน่ะมาปลูกให้พร้อมพุ่นน่ะโบ้ยได้ใจคักซะ นี่ ตอนนี้พี่รงก็
ก็ได้ที่สร้าง
อืม เอาต้นไม้มาให้เด้อ นี่เพื่อนบอกว่าเอาไว้เอาถิ่มไว้กับตายเสื้อเสียดาย เห็นกำลังปรับปรุงพัฒนาร้านก็เลยเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาให้แล้วก็ <coughs> มาปลูกให้พร้อม เห็นบ่พุ่นน่ะความพี่
ปลูกบางอื่นก็บ่ได้ปานนี้น้ำท่วมหมดแล้ว
แม่นหมองอื่นก็บ่ได้น้ำท่วมเบิด นี่ความมีน้ำใจของพี่รงเด้อขอบคุณพี่รงมากนะครับเดี๋ยวเปิดร้านจะจัดให้ชุดใหญ่ๆให้พี่ตั้มกับพี่รงสักชุดหนึ่ง
ครับ
เอาเต็มที่เลย นอนนี่แหละบ่ต้องกลับ
ใกล้บ้านนี่เหรอกี้
<laughs> ไกลบ้านอยู่ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเปิดร้านกัน นี่ป๊าด นี่
ใหญ่สุดเลย
เบิ้ง เห็นต้นไม้ต้นนี้บ่นี่ ต้นนั้น ไม้น้ำนี่แม้ขนาดไปขุดมายังเหี่ยแตกเศร้าเหี่ยแหบที่ปุ่นนะ
ต้นจิกา
ต้นจิกก้าพนว่าพี่รงบอก นี่ตอนนี้ก็ <coughs> ปุ่นนะเพิ่นเอามาต้นใหญ่เอาใส่รถอยู่มาความ ป๊าด ยอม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  ต้องจัดให้สักชุดใหญ่ๆไฟกระพริบเอาก็จะตีน้ำบ้า
ห้อยกันนี่กันนี่มาเลิศอยู่
นี่ นี่มีว่ารอดปะนะวะ <laughs> เออติดใจคักไปต่ำเจ้า
เพื่อนเห็นมวน
<laughs> นี่ตอนนี้ก็เราก็จะมาลงมุมนี้เด้อ ข้างต้นสตอสตอพัดถิ่นเราเนี่ยไหม จักที่ได้กินว่าได้กินกันว่าได้กินก็ไปกินเก็บผักเกษตรเอา เพราะว่ากินเพิ่นเครือกัน นี่อันนี้พี่ลงก็มา ปลูกให้พร้อมแล้วก็เอาไม้มาให้พร้อมเอาไว้ซื้อๆกระต่าย นี่ ต้นเมื่อวานก็อยู่ทั้งหลังนะ ต้นนั้นงวดก้อนนะพี่ลงเพิ่นก็เอามาให้
กระทุ่มท่อง อันนี้กระทุ่มท่อง
ต้นกระทุ่มทองพะนะว่า มาดูแลรักษาให้พร้อม
ดอกเหลือง ดอกเหลืองสมชื่อกระทุ่มท่องละ
แมนเพราะว่าหยังเพราะว่าอันพุ่นนะทั้งไตพุ่นนะ หน้าพี่ลงเพิ่นอยู่ทั้งไตลงไปอีกเด้อพุ่นนะหมองปลาอยู่ข้าเพิ่นเห็นบ่
ขาโลเลย
ขาวโลน้ำเต็มเอียดเลยพุ่นนะ ล้นสต็อกเลย เต็มสติม เราว่าเราได้ซื้อข้าวกินละปีนี้ เพราะว่า กาทั้งหลายเอามาทั้งนี้เบิดแล้ว
ผลกามาว่ามันเป็นอาทิตย์พุ่นทีดำแล้วแล้วกำลังหว่านปุ๋ย
เรียบร้อยเลย
น้ำท่วมซ้ำ
มาเทียเดียว นี่บุญนะเบิ้งพี่เพชรก็ช่วยอยู่เด้อเนี่ย จะช่วยพี่ลงขุดอยู่ขอถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงพะนะ
ไปอยู่ดีมันกลไงอยู่ ดังแคะแคะเลย
ดังแจ๊ะแจ๊ะเลยพะนะว่าโอ้พะนะ
ขนาดเรียกไม่ใช่ไห้
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวว่า
นาเรียกไม่ไห้ใช่
ใครอยู่ฝนมันตกใส่ ขนาดแรงนี่โอ้ยขอบอกคำเดียวว่า
อีปีกอย่างเดียว
<laughs> แล้วต้นไม้ก็ตายไอ้ติดยากนะพี่ลงนะ นี่ตอนนี้ก็ ขอบคุณพี่ลงกับพี่ตั้มเด้อที่เอาต้นไม้มาให้วันนี้นี่ ความมีน้ำใจของพี่ลงกับพี่ตั้มสองคนวัยรุ่นนี่แหละเดี๋ยวจะจัดโคโยตี้ให้สักคนละสองคน <laughs> หัวเราะ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวพี่เพชรช่วยพี่ลง ยินเบิ่งเล่ากันเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย